คัดกรองของเด็กที่ อายุ สิบสองถึงสิบแปด ที่มีกลุ่มเสี่ยงในกลุ่มโรคต่างๆ แล้วก็มีการให้ลงทะเบียน ซึ่งทั้งหมดมีประมาณ ห้าพัน กว่าคน ไม่ได้หมายความว่าเฉพาะนักเรียนในโรงเรียนของกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะครับ โรงเรียนของ ภาครัฐของสพฐของ เอกชน หรือโรงเรียนอาชีวะต่างๆเนี่ยเราก็ให้ลงทะเบียนมา แล้วอันแรกสำหรับคนที่ ที่เจ็ดกลุ่มโรคก่อน ห้าพัน กว่าคน แต่ว่าเรา สามารถจัดวัคซีนมาให้ได้เพียง สองพัน กว่า เพราะกระทรวงสาธารณสุขให้มาเท่านั้น ก็จะทำการฉีด สอง วันก็จะหมดเมื่อวาน เจ็ดร้อย กว่า วันนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อย เดี๋ยวประมาณสัก บ่ายโมงบ่ายสองก็ก็หมดแล้ว ตอนนี้ฉีดไปแล้วประมาณ พันหนึ่ง แล้ว เหลือประมาณ ห้าร้อย กว่าก็ ก็จะเสร็จ ก็เชื่อว่าประมาณสัก ไม่เกินบ่ายสองโมงก็ ก็จะจะหมด ก็ยังคงเหลือที่ลงทะเบียนตกค้างไว้ อีกประมาณ สามพัน ซึ่งคาดว่าไม่เกิน สอง สัปดาห์ ทาง กระทรวงสาธารณสุขก็คงจะส่งวัคซีนไฟเซอร์ ซึ่งเด็กนักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบแปด นะเราจะฉีดไฟเซอร์ สอง เข็มให้นะครับ เข็มแรกแล้วก็เว้นระยะไปอีก สี่ สัปดาห์ สามสัปสามถึงสี่สัปดาห์นะครับ ก็จะฉีดให้หมดเฉพาะในกลุ่มนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะดูอีกทีว่าถ้าได้รับการจัดสรรวัคซีนมาให้เราก็ วัตถุประสงค์จริงๆแล้วทางกรุงเทพมหานครเนี่ยอยากจะฉีดให้ กับเด็กนักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบแปด ทั่วกรุงเทพมหานครมีประมาณล้านกว่าคนเนี่ย เราอยากจะฉีดให้ทั้งหมดเพื่อ ในกรณีที่เราจะเปิดเรียนอาจจะนะครับอาจจะถ้าสมมุติว่ามันจะเปิดได้เดือนพฤศจิกาเนี่ยเราก็อยากจะฉีดให้หมด เพราะว่าเพื่อความสบายใจของเด็กตัวเด็กเองตัวผู้ปกครองและภาครัฐทางรัฐบาลก็หรือกรุงเทพมหานครก็ห่วงใยอยู่อยากจะก่อนที่จะเปิดเรียน อยากจะให้ฉีดวัคซีนให้ได้ครบทั้งหมดแต่เบื้องต้นเนี่ยมันได้มาน้อยก็ก็ฉีดให้เฉพาะเด็กที่มีกลุ่มเสี่ยงก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆทยอยจะฉีดให้ ในส่วนของ คนสูงอายุ หกศูนย์แปด คืออายุ หกสิบ ขึ้นไป เจ็ด กลุ่มโรคและคนท้องเนี่ยเราฉีดไปแล้วประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในส่วนของคนที่อายุต่ำกว่า ห้าสิบเก้า ตั้งแต่ สิบแปด ถึง ห้าสิบเก้า เนี่ยเราฉีดไปประมาณถึงวันนี้เกือบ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  สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรา ก็คาดหวังว่าเราจะฉีดให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ภายใน ประมาณสักกลางเดือนถ้ามีวัคซีนมาพร้อมนะกลางเดือน ตุลา แต่หลังจากฉีดให้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เป้าหมายจริงๆอยากจะฉีดให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนที่คนสมัครใจฉีดนะครับ แต่เราก็ประสานไปทางกระทรวงสาธารณสุขซึ่งซึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็เห็นด้วยเห็นด้วยกับกรุงเทพมหานครเนี่ยว่าเดี๋ยวจะพยายาม รีบ จัดวัคซีนมาให้ การที่เราจะเปิดเมืองหรือว่ากรุงเทพแซนด์บ็อกซ์อะไรต่างๆเนี่ย มันสุ่มเสี่ยงเกินไป คือผมอยากจะให้ หนึ่งฉีดให้ได้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกขึ้นไปก่อนทั้งสองเข็ม แล้วก็หลังจากนั้นต้องรอ รอดูภูมิเขาเรียกอะไรภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันขึ้นเนี่ยต้องรออีกเจ็ด ถึงสิบสี่วันหลังจากที่ฉีดครบสมมติว่าฉีดครบวันที่ยี่สิบตุลาก็ต้องบวกไปอีกเจ็ดถึงสิบสี่วันเนี่ย ผมไม่ได้พูดเองนะหมอหมอ หมอก็เป็นคนบอกว่าอย่างนั้นคือตามหลักการ แล้วก็เราจะดูอัตราการติดเชื้อการที่คนป่วยเข้าโรงพยาบาลเนี่ยถ้าลดลงเมื่อไหร่เราค่อย ค่อยไปหารือกับทางกระทรวงสาธารณสุขเพื่อจะได้เสนอสบคว่า มันมีเหตุผลเพียงพอหรือยัง ที่จะเปิดกทมให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้าหรือ คนไทย ต้องต้องคือเราคงไม่ได้ตัดสินใจด้วยตัวเองตัดสินใจก็ต้องร่วมกับ กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็เพื่อเสนอ สบคว่า เห็นชอบด้วยไหมเป็นยังไงทั้งๆที่อยากจะเปิดแต่เราก็ไม่อยากจะเสี่ยงนะครับ แต่ส่วนเด็กนักเรียนนั้นเนี่ยก็จะเร่งเร่งฉีดให้ได้ถ้าฉีดได้ครบแล้วว่าการเปิดโรงเรียนมันก็คงจะเป็นอันดับต่อๆไปถ้ามันเป็นไปได้ตามไทม์ไลน์ก็ เราก็คาดหวังกันว่าอยากจะเปิดให้ได้พฤศจิกาเพียงแต่การคาดหวังนะครับไม่ใช่ว่าจะเปิดได้จริงๆแต่คาดหวังไว้ว่าถ้า เด็กล้านกว่าคนได้ฉีดวัคซีนเกินกว่า เจ็ดแสน คนขึ้นไปอะไรทำนองนั้นนะเราก็อยากจะเปิด เรียนให้นะครับก็ต้องไปหารือกันกับสบคใหญ่อยู่ดีนะครับขอบคุณมากนะครับ
จะตีกันป่ะเอาลองดูก็ได้
คือผมว่าต้องให้ฉีดวัคซีนก่อนดีกว่านะผมต้องต้องเรียนอย่างนี้เลยนะถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ย ผมผมจะคุยจากหมอ ทุกๆสาขาเลยพวกอาจารย์หมออาจารย์ ครูโรงเรียนแพทย์ต่างๆเนี่ยเขาก็บอกว่า อยากจะให้ฉีดให้ครบก่อนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดให้ได้นะการควบคุมให้อยู่เพื่อเป็นเขาเรียกภูมิคุ้มกันหมู่เราก็ต้องฟัง ฟังพวกองค์ความรู้ทางการแพทย์ ถามว่าเปิดได้ไหมเนี่ยผม ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมว่าอย่าเพิ่งเลยดีกว่าฉีดวัคซีนไปก่อนนะมันจะได้ไม่เสี่ยงนะครับฉีดวัคซีนให้ได้แล้วผมก็อยากจะเปิดผมถามเด็กๆเนี่ยหลายคนก็อยากอยากจะไปเรียนบอกเรียนออนไลน์มันก็ ไม่สนุกก็ไปเจอเพื่อนเจอฝูงตามภาษาเด็กอะนะเขาก็อยากจะไปเจอเพื่อนฝูงผมก็เห็นด้วยกับเขาอะนะแล้วก็โจ้หน้าครูกันอย่างเงี้ยมันก็จะดีกว่าที่นั่ง
เป็นล้อครับ
อยู่ที่บ้านบางคนก็ทำเรียนออนไลน์ก็ให้แม่ทำบ้างให้พ่อทำบ้างนะ มันไม่ได้ความรู้โดยแท้จริง เหมือนกันนี่หมดเลยเหมือนกันคือเราจะไม่แยกแยะว่าเป็นเด็กกทมหรือเด็กโรงเรียนอะไรก็แล้วแต่ คือขอให้เป็นเด็กอายุสิบสองถึงสิบแปดขึ้นไปเราจะฉีดให้เหมือนกันหมดคือเราไม่ได้เลือกว่าเอ้เด็กกทมฉีดไอ้โน่นเด็กโรงเรียนอื่นฉีดไอ้นี่ไม่ใช่ เขาคือเด็กไทย เราฉีดให้เหมือนกันความเท่าเทียมกัน
ในในท่านผู้ว่าบอกว่าอยากจะให้เด็กฉีดวัคซีนให้ได้ก่อนมีสัดส่วนไหมคะว่าในแต่ละโรงเรียนควรจะฉีดวัคซีนให้กับเด็กได้สักเท่าไหร่ถึงจะให้โรงเรียนนั้นเปิด
ตรงนั้นต้อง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 ไปคุยกับกระทรวงสาธารณสุขด้วยกระทรวงสาธารณสุขด้วยจริงๆแล้วนะสำหรับผมเนี่ยในภาพสมมุติว่ามีเด็กล้านคนนะเด็กเด็กยังไม่ได้ฉีดล้านคนถ้าฉีดเจ็ดแสนบวกอย่างเงี้ยแล้วก็มาคุยกันเราก็คงจะไปคิดเป็นโรงเรียนไม่ได้นะเอาเอาเอาในภาพกว้างภาพรวมเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บวกบวกขึ้นไปเนี่ยแล้วก็จะไปหารือกับ กระทรวงสาธารณสุข กรมอาชีวศึกษาต่างๆพวกนี้แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขแล้วเพื่อเสนอเข้าสบคนะครับ
ผู้ว่าบอกว่าสร้างภูมิคุ้มกันตั้งแต่เด็กขึ้นไป
กรุงเทพมหานครเนี่ยคือคือวิธีการคิดเราจะคิดเด็กแล้วก็แยกคืออย่างนี้ครับอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าหกศูนย์แปดคืออายุหกสิบบวกเจ็ดกลุ่มโรคบวกนั่นแหละเราฉีดไปผมได้บอกไปแล้วว่าฉีด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ในส่วนของเข็มหนึ่งของสิบแปดถึงหกสิบเก้าเนี่ย เราฉีดไป ถึงห้าสิบเก้าเนี่ยเราฉีดไป เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ในส่วนของเข็มสองเนี่ยเพิ่งฉีดจะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันยังไม่ครบ ใช่ใช่เข็มสองนะคือถ้าเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วก็มาค่อยมาคุยกันแต่แล้วก็เด็กก็เหมือนกันการที่จะเปิดโรงเรียนได้เนี่ย ก็เดี๋ยวถ้าฉีดเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเราก็จะไปคุยกับกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ เสนอเข้าสบคเพื่อว่าจะเปิดหรือไม่เปิดให้สบคใหญ่เป็นคนตัดสินใจ
ย้ำอีกทีได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วการเปิด การเปิดกทมน่าจะเริ่มได้ใน เดือนไหนคะ
คือวัคซีนมาเมื่อไหร่อ่ะ คือผมเอางี้ ง่ายๆเลยถ้าฉีด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกสองเข็มขึ้นไปแล้วค่อยมาคุยกัน เดี๋ยวเราก็จะไปคุยกันคือตอนนี้ถ้าว่าคิดว่าจะเปิดเมื่อนั้นเมื่อนี้ถ้าเกิดวัคซีนมันไม่มีล่ะก็เปิดไม่ได้อยู่ดี ใช่ไหมคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวก แล้วเดี๋ยวผมก็จะได้ไปคุยกับกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ประชุมร่วมกันสบคแล้วก็พิจารณาว่าโอเคหรือยัง คือต้องช่วยกันคิดช่วยกันคิด แต่ตอนนี้คาดการไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะฉีดครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกขึ้นไปได้เมื่อไหร่นะครับขอบคุณมากนะครับ
ว่าสิ้นเดือนสิ้นเดือนนี้ค่ะจะมีการประชุมสบคว่าจังหวัดใดบ้างที่จะเปิดได้
เอาเอาตรงนี้กทมยังยังยังไม่ประชุม วัคซีน วัคซีนมีเมื่อไหร่ล่ะมีมาเนี่ยผมเปิดวันหนึ่งเนี่ยเฉพาะที่นี่ก็ฉีดได้ประมาณ สองสามพันแล้ว วันหนึ่งนะศักยภาพของศูนย์ ไทยร่วมใจของกทมเนี่ยฉีดได้ประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่นต่อวันอยู่แล้วถ้าสมมุติก็ให้วัคซีนมา เจ็ดแสนโดสเนี่ยผมฉีดสัปดาห์เดียวฮะหมด นะครับผมยืนยันฉีดหมด ตรงนี้ผมก็ไม่กล้าตอบถ้าวัคซีนมาปั๊บเนี่ยเราฉีดให้เลยแล้วก็ไปคุยกันอีกทีว่าจะเอายังไงนะครับขอบคุณมากนะครับ หมายความว่าไงนะ เอาคราวนี้ ถ้าถามเรื่องกทมหรือถามเรื่องอดีตตำรวจเก่าเนี่ยผมตอบได้แต่ถ้าถามเรื่องนี้เดี๋ยวให้ คณบดีคณะแพทย์เชิญ คณบดีนี่ก็ได้ฮะคณบดีคณะแพทย์
ตอนตอนนี้เขาคือจริงๆเรื่องวัคซีนเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหม่นะครับเราก็ยังไม่รู้ข้อมูลทั้งหมดนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ย ขนาดของเด็กอายุสิบสองหรือหกสิบขึ้นไปยังใช้ขนาดเดียวกันอยู่ นะครับก็เป็นขนาดเดียวกันยังไม่ได้ลดขนาดลงนะครับครับผม ครับผมในระยะสั้นก็มีข้อมูลในเบื้องต้นจากต่างประเทศนะครับเราก็ต้องดูงานวิจัยจากต่างประเทศหรือการเก็บข้อมูลจากต่างประเทศนะครับในระยะสั้นก็ยังมีความปลอดภัย ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยเราต้องติดตามข้อมูลต่อนะครับเพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการเก็บข้อมูลอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของความปลอดภัยระยะสั้นผมคิดว่าก็มีความปลอดภัยระดับหนึ่งความเสี่ยงมีไหมก็มีความเสี่ยงแต่ว่าเราก็ต้องชั่งระหว่างผลดีผลเสียนะครับของการติดเชื้อโควิดนะครับกับการฉีดวัคซีนเนี่ยเราต้องมาชั่งน้ำหนักกันนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ชั่งน้ำหนักแล้วว่าการฉีดวัคซีนน่าจะได้ประโยชน์มากกว่านะครับ
ก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ น้องๆสื่อมวลชนใครยังไม่ได้ฉีดบ้างมานี่เดี๋ยวผมฉีดให้เอง